เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันใน map theforge เช่นเคยเลย วันนี้ครับผมจะมาพาทำชุดเกราะแบบครบเซตช่วง End Game กันโอ้โหเรียกได้ว่ามีหลายๆคนนะครับขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะสำหรับเจ้าตัวชุดเซตที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแจกสูตรกันแบบไม่กักบอกหมดดีไม่ดียังไงเอามาเล่น combo ไหนได้บ้างและความสามารถของชุดเซตรวมกันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเมื่ออยากรับชมแล้วนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由をした。僕を連れて進め。どうしたって消せない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
ตรงนี้นะครับจะเป็นเซตปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับปุ๊บปุ๊บ โอเคเซตปัจจุบันนะครับผมจะใช้ตัวกางเกงเป็นกางเกง Light นะครับเสื้อเป็น Demonite นะครับและส่วนหัวเป็นของ Dark Tide นะครับแต่ละชิ้นนะครับจะมีความสามารถที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมจะนำทุกอย่างมารวมกันนะครับมาดูที่กางเกงกันก่อนนะครับความพิเศษของกางเกงตัวนี้นะครับนั่นก็คือกางเกงตัวนี้จะให้ค่าวิ่งเร็วสูงถึง 15% นะครับเป็นกางเกงสายวิ่งนะแต่มันยังไม่แค่นั้นนะครับมันยังได้ในส่วนของเลือดนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 45% เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมี นี่ด้วยนะครับผลจากการใส่รูนอีกนะรูนผมจะใช้เป็นรูนเพิ่มความเร็วนะครับจะทำให้ตัวกางเกงเนี้ย วิ่งเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 35% Extra Movement Speed นะถือว่าเป็นกางเกงซิ่งเลยนะครับต่อมาในส่วนของตัวชุดนะครับตัวชุดเนี่ย ผมจะเน้นไปทางด้านความถึกนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ทำชุดเป็น แร่ Dark Tide นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยโอ้ยพี่แต่ Dark Tide มันถึกกว่า Demonite ทำไมพี่ถึงเลือกเสื้อเป็นตัว Demonite นะครับนั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวแร่ Demonite หาได้ง่ายกว่านะครับแล้วในกรณีที่ เขาเรียกว่ายังไงหลุด rate นะครับก็เจ็บน้อยกว่าใช้ Dark Tide ในการ craft นะแต่ถ้าอยากสุดแน่นอนครับ Dark Tide มันคงจะตอบโจทย์แต่นั่นแหละครับผมไม่อยากจะเสี่ยงนะเกมนี้หลุด rate กันเป็นว่าเล่นทุกๆคนน่าจะรู้ดีนะครับตัว base ผมเลยใช้เป็นเจ้าตัว Demonite นะครับเพราะมันให้ทั้งค่าความ ค่าเขาเรียกอะไรค่า multiply ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เจ้าตัวเกราะเป็น base เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยที่เจ้าตัวแร่ Demonite นะครับเขาจะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ จะมีโอกาส 25%นะครับ Burn Enemy นะครับที่ทำ damage กับเรา เห็นไหม25% chance to burn the enemy upon taking damage นะครับอาจจะมีโอกาส burn 25%นะ แต่ผมใช้ก็ burn ตลอดนะ ก็แทบจะ burn ตลอดเลยนะครับ นี่ความสามารถแรก ต่อมานะครับ ก็จะมี speed ด้วย ผมใส่เจ้าตัวแร่ Light เข้าไปนะครับ เพื่อเอา speed เพิ่มความเร็วในการวิ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็น โอ้โห เรียกได้ว่าอยากจะใส่ทุกชุดเลย แต่มันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ผมจะใช้เป็นตัวความเร็วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 24%รวมกับเจ้าตัว rune แล้วนะครับ แล้วก็นี่เลย ผมจะใส่เจ้าตัว rune shield นะครับ หรือว่า rune ที่ติด meta ที่สุดในเกม มันโกงถึงขั้นกับแอดมินเอาออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ปัจจุบัน 1 ID จะมีแค่ 1 ชิ้นเท่านั้น และแค่ 1 อันต่อเริ่มเกมที่คุณจะได้มา ใครที่สังเกตกดเก็บเอาไว้ หรือว่ากดล็อกเอาไว้ไม่ได้ไปขาย ก็จะยังอยู่กับ ID คุณ แต่ถ้าเกิดใครนะครับพลาดขายไปแล้วก็จบเลยนะ คุณก็จะเสีย rune นี้ไปแบบตลอดกาลนะครับ เพราะว่าความสามารถของ rune นี้มันค่อนข้างจะ overpower นะครับ เพราะว่า rune ตัวนี้นะครับเขาจะลด damage ทางกายภาพที่เราได้รับลดลง 9%นะครับ และจะมีโอกาสอีก 9%ที่จะมี perfect block แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง ไม่ใช่ perfect block พูดผิด จะบล็อกให้อัตโนมัติเลยบล็อก damage ให้อัตโนมัติเลย 9%ก็คือตีตีอยู่บล็อกให้เลยตีตีอยู่บล็อกให้เลย คุณไม่ต้องกด F ในการบล็อก ถือว่าเป็น rune ที่โคตร OP นะ เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ฝรั่งเนี่ยมันเอา rune ตัวนี้ไปใส่ทั้งเสื้อทั้งหัวทั้งกางเกง เรียกได้ว่า โอ้โห ยิ่งกว่า Ultra Instinct อีก กันทั้ง damage แถมมีบล็อก auto อีกโอ้โห โกงจนนั่นแหละฮะ แอดมินเอาออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันจะเหลือแค่ 1 ชิ้นต่อ 1 ID โอ้โห ใครที่เก็บไว้ผมบอกเลยโคตรสุดนะครับ ผมเลยเลือกเอามาใส่ในชุดชุดนี้ทำให้โกงขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมีเจ้าตัวเอฟเฟกจากตัว burn นะครับ burn อีก 20%ของ damage นะ ของ damage ของอาวุธเรานี่ deal 20% of weapon damage at fire นะครับ 2 วินะ ตัวนี้ก็จะมาจากผลของ Demonite เช่นเดียวกันนะครับBackfire กับ burn เนี่ยมาด้วยกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้ ตัว Backfire ก็คือโอกาสติดใช่ไหม ตัวนี้ก็คือหลังจากติดแล้วก็คือเอา damage 20%มานะครับผมยิ่งถืออาวุธที่ damage สูง มันก็ยิ่ง burn แรง โอ้โห เป็นเกราะที่มีทั้งความถึก มีทั้ง damage ไปในตัวเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ Vitality 30%นั่นก็คือเพิ่มเลือดอีก 30%ตัวนี้ก็คือทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยนะฮะ 30% 10% และตัวนี้ก็จะเป็นผลจากตัว rune นะครับน่าจะเป็นสะท้อน damage หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะทรอนนะครับเจ้าตัว rune ต่อมานะครับส่วนหัวนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Dark Tide นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ Dark Tide พูดตามตรงก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นคิดอะไรนะถ้าเอาความจริงก็คือไม่รู้เหมือนกันแต่นั่นแหละฮะพอเอาลองไปใส่ดูปรากฏว่า base def มันได้ค่อนข้างดีและก็สูงในระดับหนึ่งเลย แถมนะครับเจ้าตัว Dark Tide นะครับมีเอฟเฟกเมื่อนำมา craft ชุดเนี่ย มันจะได้ผลไหนวะแป๊บหนึ่ง ผลของมันอยู่ไหน นี่เลยครับ Phantom Step นะครับ จะมีโอกาส หลบ damage นะครับ 15%ก็คือ auto dodge นั่นแหละนะครับ หลบเป็น Ultra Instinct เลยนะครับ ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับเจ้าตัว Phantom ด้วยแล้วเล่นPhantom Step เอ้ย <laughs> พูดผิดเล่น Dark Tide แบบทั้งเซตแต่มันก็จะไม่ไหวมันจะเปลืองเกินไปอย่างที่ทราบกันดี Dark Tide มันค่อนข้างหายากนะครับ ผมเลยเอามาใช้กับส่วนหัวเพื่อให้แบบมีโอกาส 15%แล้วกันใส่ไปขำๆ เอา damage เอา base def ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาขาดไม่ได้ครับ Vitality อีก 30%นะครับ นี่ก็จำเป็นนะ อยู่ในหัวตัวนี้เลย แล้วก็นี่ฮะ มี Swiftness นะครับ หรือว่าความเร็วจากตัว rune นะครับ แน่นอนผมจะไม่พลาดอยู่แล้ว ความเร็วผมจะยัดให้หมดสำหรับผมนะ เขาเรียกว่าอะไร ออฟลองที่เอาไว้ใส่กับพวกชุดเกราะเนี่ย ผมมองว่า speed สำคัญที่สุดแล้ว ไม่รู้คนอื่นใส่อะไร แต่ออฟลองผมเลือกที่ใส่ speed นะครับ ต่อมานะครับ Radiant นะครับ หรือว่าที่เรารู้กันดีนะเอฟเฟกมาจากเจ้าตัวเขาเรียกอะไร แร่ยูเรเนียมนะครับ ก็คือมันจะทำการ burn ศัตรูรอบๆตัวเราโดยใช้ 5% off max health นั่นก็คือเอาเลือดมาเป็น damage นั่นเอง นั่นแหละฮะ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกชุดผมถึงมีเลือดนะครับ อย่างตัวนี้มี เลือดห้อยมา 30 ใช่ไหม extra ตัวเสื้อก็มีอีก 30 extra แล้วก็ตัวกางเกงก็มีอีก 45 รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 105% เอา 105% นะครับ มาทำอะไรกับ 5 สักอย่างแล้วมาเป็น damage <laughs> เอามาหาร เอามาคูณ เอามาอะไรก็ไม่รู้แหละนะ นั่นแหละ เอามาเป็น damage ให้เราได้อีกนะครับ นี่แหละคือเซตที่ผมคิดค้นมาแล้วก็นั่นแหละครับ ใส่ rune สะท้อนเข้าไปนะ ทีนี้ชุดผมก็มีทั้งสะท้อน ทั้ง burn ทั้งติดไฟ ทั้ง auto dodge ทั้งบล็อกอัตโนมัติ ทั้งลด damage 9% โอ้โห ทั้งความเร็ว โอ้โห ทั้งเลือด โอ้โห มีทุกอย่างฮะ ณ ปัจจุบันเซตนี้มีให้คุณหมดแล้วนะครับ นี่คือผลทั้งหมดของชุด โอ้โห พูดสนานเลยนะครับอ่ะ แล้วต่อมาหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าสูตร craft มันมีอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับมา เริ่มจากเจ้าตัวกางเกงก่อนเลยนะครับกางเกงนะผมจะใช้เป็นตัวแร่ light วางไว้หน้าสุดเลย10ชิ้นถามว่าทำไมผมถึงเลือกเอาแร่ light วางไว้ข้างหน้าสุดนั่นก็เพราะว่าผมต้องการเอฟเฟกต์กางเกงที่เรืองแสงส่วนหนึ่งด้วยนะเอาจริงๆแล้วมัน ผมชอบความสว่างมันเล่นแล้วมันสบายตานึกภาพออกไหมพอไปบวกกับตะเกียงเนี่ยมันจะพอดีเลยนะเวลาฟาร์มมันจะไม่ได้ปวดตามากนะครับอ่ะต่อมาแร่ที่ขาดไม่ได้นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย ไหนวะอ้าวกูใช้หมดแล้ว เอานี้ไปก่อนแล้วกัน mithril นะ mithril อีก10เอา mithril อีก10แล้วก็ สมมุติว่าไอ้สีดำๆเนี่ยคือ obsidian นะสมมุติแล้วกันนะครับเพราะว่าผมใช้หมดแล้วนะไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับเนื่องจากรีบทำคลิปด้วยนะก็จะเป็นสูตร10 10 10นะครับสูตรนี้คือสูตร craft กางเกงนะครับ สูตร craft กางเกงนะเดี๋ยวใส่อะไรก็ได้ให้มัน10ก่อนแล้วกันใส่ให้ดูก่อน อ่ะนี่ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ไอ้นี่ดันมี8อีกมันก็ไม่ขึ้นกางเกงดิ โอ้ยใส่อะไรก็ได้กันนะ จะให้เห็นว่ามันขึ้นมันจะขึ้นไปอยู่ที่กางเกงนะครับประมาณนี้เลย นั่นแหละมันมีความเสี่ยงครับ ซ้ายคือเจ๊งขวาคือรอดจำไว้แค่นี้ถ้าเกิด craft แล้วออกซ้าย craft ใหม่อย่าใช้ตัวเดิมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสูตรเสื้อนะครับเสื้อเนี่ยผมจะใช้ตัว Demonite นะครับสูงถึง13ก้อน ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับผมใส่ Demonite สูงถึง13ก้อน และแร่ต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยโอ้ย obsidian กูหมดอีกแล้วอ่ะถือว่าให้นี่เป็น obsidian ไปก่อนอีก13ก้อนนะครับและแร่สุดท้ายนะครับผมจะใช้เป็นเจ้าตัว light อีก13ก้อนนะครับ นี่มันถึงจะออกมาเป็นตัวเสื้อนะ ต้องมันจะเป็นสูตร13 13 13นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ และสุดท้ายนะครับสูตรหัวนะสูตรหัวเนี่ยผมจะใช้เป็น Dark Tide นะครับ9ชิ้นนะมันจะเป็น988เลขของมันนะครับแล้วผมก็จะใส่เจ้าตัว ยูเรเนียมเข้าไปตัวนี้จะเป็นยูเรเนียมละ ยูเรเนียม8นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว obsidian นะครับโอ้ obsidian กูแม่งมีทุกชุดแต่หมดทุกชุดจริงๆว่ะ กูเหลือจะเชื่อ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเซตนี้นะ ประมาณนี้เลย ถ้า craft แล้ว ไม่หลุด rate ก็จะได้หน้าตาเหมือนผมนะ ส่วนที่หลุด rate ได้นะผมยกให้มีแค่หัวนะเพราะ def มันจะไม่ได้ต่างกันเยอะเวอร์แต่ถ้าเกิดหลุดเสื้อหลุดกางเกงอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ craft ใหม่ถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ใช้ไปก่อนนะคิดว่าน่าจะถึกเหมือนกันความใกล้เคียงใหม่อ่ะต่างกันครึ่งๆพูดจริงๆไม่อยากจะปลอบใจไม่อยากจะหลอกเด็กนะต่างกันครึ่งๆถ้าหลุด rate แนะนำให้ craft ใหม่นะครับจะมีชิ้นเดียวที่สามารถหลุดได้ก็คือหัวโอเคนะตามนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเซตเทพคิดว่าคงไม่ต้องพาไปรีวิวแล้วแหละนะความถึกทุกคนน่าจะได้เห็นกันในหลายหลายๆคลิปหลายๆไลฟ์แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้มาสักพักแล้วนะอ่ะโอเค แล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NUTNGa กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้ว ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย